สวัสดีลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่กำลังจะเป็นลูกค้ากับ ULKA แล้วเกิด ไม่มั่นใจว่าร้านเรามีตัวตนจริงๆไหมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูว่าเว็บ ULKA เราไม่เหมือนกับเว็บอื่นยังไงนะครับแล้วเรามีช่องทางจัดจำหน่ายที่ไหนบ้างนะครับแล้วเรามีใบรับรองต่างๆยังไงเพื่อให้ลูกค้าสบายใจแล้วก็ซื้อสินค้าของเราได้อย่างแบบ เคลียร์ใจสบายใจทุกๆอย่างนะครับเรามาดูเลยอย่างแรกนะครับถ้าเราเข้ามาในเว็บไซต์ ULKA แล้วสิ่งที่เราจะเจอนะครับก็คือ หน้าแรกของเว็บนะครับมุมขวาบนนะมันก็จะมีในส่วนของ DBD Register นะครับ กดไปได้เลย DBD คือกรมธุรกิจการค้าภายใต้กระทรวงพาณิชย์นะครับผมและก็เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะมันก็จะมีใบ Certificate นะครับว่าเว็บไซต์นี้ขายเกี่ยวกับอะไรนะครับเครื่องมืออะไรที่อยู่ที่ไหนนะครับ กว่าที่เราจะขออนุญาตตัวนี้ได้นะผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าเราต้องมีที่อยู่ชัดเจนนะครับขายสินค้าอะไรส่งภาษีถูกต้องไหมนะครับ ก็ถ้าเว็บทั่วๆไปนะครับที่ไม่มีตัวตนจริงๆจะไม่สามารถลงทะเบียนกับDBD Register ได้นะครับผมโอเคมาดูส่วนถัดไปนะครับเว็บไซต์เรานี่ ผมก็จะมีการลงรีวิวสินค้านะครับที่ผมไป ที่ลูกค้ามาทั้งที่ร้านแล้วผมออกไปติดตั้งหน้างานให้ด้วยนะนี่เลยก็จะมี รูปเหล่านี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเราก็ไม่ได้ขายแค่ในเว็บไซต์อย่างเดียวนะครับเรายังมีในส่วนของ Shopee ด้วยนะครับซึ่ง Shopee เองผมเองก็เป็นร้านแนะนำด้วยนะการที่จะเป็นร้านแนะนำได้นะครับก็ต้องมียอดขายที่ดีในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีเรื่องของการส่งตรงเวลานะครับแล้วก็มีเรื่องของการตอบแชทอยู่เสมอนะที่แบบว่าไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดว่าตอบช้ากว่านั้นก็จะโดนลดเรื่องของการไม่ได้เป็นร้านแนะนำใน Shopee นะแล้วก็อย่างนะครับร้านของผมเองใน Lazada นะครับก็มีเหมือนกันร้านผมเองก็เป็นร้านแนะนำใน Lazada ด้วยเช่นกันนะก็เงื่อนไขคล้ายๆกันเลยนะครับกับ Shopee แล้วก็ที่สำคัญนะครับนอกจากผมขายของแล้วผมก็ยังมีการทำคอนเทนต์นะครับออกมาเรื่อยๆด้วยนะก็จะมีเรื่องของ การทำคลิปใน TikTok นะครับวิดีโอการแก้ปัญหาวิธีการใช้งานเครื่องการแนะนำเครื่องต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าข้างล่างเรามีศูนย์บริการลูกค้ายังไง และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของออฟฟิศของเรานะครับแล้วก็เป็นศูนย์บริการลูกค้าด้วยที่นี่ตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางพลีนะครับสามารถวิ่งจากเส้นบางนาตราดมาได้เลยนะครับเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ โอเคก่อนที่จะเข้าไปดูข้างในนะครับตรงนี้ก็จะมี เอกสารจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับภพ20ใบรับรองบริษัทนะครับผมนี่เป็นเอกสารตามนี้เลยเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ แล้วก็ด้านในนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของศูนย์บริการลูกค้าของเรานะครับแล้วก็จะมีโชว์รูมให้ดูสินค้าจริงด้วยถ้าเกิดลูกค้าอยากจะลองอยากจะเล่นสินค้าตัวไหนสอบถามในการใช้งานยังไงสามารถสอบถามได้ตลอดเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะส่งซ่อมเครื่องทำน้ำแข็งเครื่องชงกาแฟนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อผมหรือยี่ห้ออื่นก็สามารถส่งมาซ่อมได้เลยนะครับ เราไปดูห้องช่างกันดีกว่าครับ แล้วก็ข้างในนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของศูนย์ซ่อมของเราเองนะครับก็จะมีทีมช่างนะครับเยอะแยะเลยเพื่อที่จะดูแลลูกค้าได้ตลอดการใช้งานนะผมเองมีทั้งอะไหล่นะครับแล้วก็มีศูนย์ซ่อมเป็นของตัวเองนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าทางร้าน ULKA สามารถดูแลลูกค้าได้แบบยาวๆเลยนะครับไม่ว่าจะมีปัญหายังไงเราก็สามารถแก้ให้ลูกค้าได้นะครับ ผมหวังว่าลูกค้าที่กำลังจะเป็นลูกค้าใหม่ของเรานะครับจะได้สบายใจมากขึ้นนะครับที่จะซื้อสินค้ากับเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะได้ดูแลลูกค้าไปตลอดชีวิตครับ